การทำงาน ขอให้ปู่ขาวดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างทะลุปรุโปร่ง ในการถ่ายคลิป ในการเฮ็ดงานที่นี่อยู่ที่วัด แล้วก็ขอโชคขอลาภจากปู่ขาว ปู่ขาวเพิ่นสิให้ตัวเลขให้เห็นตัวไหนนั่นเนาะ
ค่ะ FC วันนี้บรรยากาศที่นี่ ที่วัดบ้านพะเนา แอดมากับร้อยทรัพย์นำโชค มาติดตามเลขของปู่ขาว ก็ถือว่างวดที่แล้วที่อาจารย์แมวเข้าทรงได้เลข 864 หลุดไปนะคะ งวดที่ 4 งวดที่ 1 2 3 แตกเป็นหลักล้านเลยนะคะ วันนี้แอดมาติดตามงวดที่ 5 บรรยากาศตอนนี้นะคะ ไม่มีคนเข้ามาเลย มีแอดกับร้อยทรัพย์ที่เข้ามาไหว้ปู่ขาว เมื่อกี้แอดได้จุดธูปเก้าดอก เซ่นไหว้ปู่ขาวเรียบร้อยแล้วค่ะ FC มาติดตามต่อนะคะ กับงวดที่ 5 งวดที่ 4 หลุด แต่ก็ถือว่าอาจารย์แมวท่านเข้าทรงให้ตัวเลข FC นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์แมวว่างวดนี้อาจารย์แมวฝันหรือยังนะคะ แอดมาถึงที่วัดแล้วก็มากราบไหว้ปู่ขาว เดี๋ยวแอดจะเข้าไปดูนะคะ ศาลปู่ขาว จะให้ FC นะคะ ได้ดูแล้วก็ให้อธิษฐานจิตด้วยถึงปู่ขาวนะคะ ท่านก็อยู่ที่ศาลวัดบ้านพะเนา แอดก็มาครั้งที่สองนะคะ FC ถือว่าปู่ขาวแตกเป็นล้านแล้วนะคะ ได้สามงวดติดต่อกันค่ะ FC
ศาลปู่ขาว งวดที่ผ่านมาอาจารย์แมวเข้าทรง
แอดให้ FC ได้ดูรูปของท่านนะคะ ท่านยังยิ้มอยู่ตอนนี้นะคะ FC
ได้ตัวเลข 864 ถือว่าไม่เข้านะ งวดนี้แอดมินจะมาตามต่อเนาะ
อ่ะ นะคะ
มันก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะ มาตามต่อกับคนมีฝัน แอดมินคนมีฝัน
ตามเลขของปู่ขาววันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทราบตัวเลขนะคะ เพราะว่าแอด จะเข้าไปถามอาจารย์แมวนะคะ ว่ามี
ดูชมบรรยากาศ
ฝันหรือยังงวดนี้นะคะ FC
อยู่ที่
แต่บอกเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยเฮ็ดจังได๋ก็สิให้ลูกหลานเอาเงินคืนให้ได้
เอาขึ้นขึ้นรู้สาธุสาธุ
สาธุ
แต่ว่าพ่อก็ว่าดีอยู่ดอกเพราะว่ามันก็สิเงียบแน่เนาะ
สาธุค่ะ FC
อืม
ค่ะ
แต่มันก็บ่เงียบคือเก่านั่นล่ะได้ซำนี้ก็โทรมามื้อนี้นั่งรับแต่โทรศัพท์จนบ่ทนเว้า
มันละ
สายไหม
ครับ
งวดนี้นิมิตฝันยังไงบ้างคะอาจารย์
งวดนี้เพิ่นบอกเข้าไปนะถ้าอยากฮู้จริงก็คือสิเป็นมื้อมาลำบวงสรวง
ค่ะ
เด้องวดนี้เขาไปนิมิตสองคืนแล้วเพิ่นบอกว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
ห้า
ที่นี่ท่านก็เฮ็ด
ห้า ศูนย์
อืม
อันนี้10นี่คือยกพร้อมกันหรือว่ายกทีละข้างคะอาจารย์
ก็ยกพร้อมกันแต่ว่าท่านให้มาเฮ็ดวงกลมไว้
แปลว่าอะไรนะคะ FC ไม่ได้ยกแต่ละข้างใช่ไหมคะยกพร้อมกันเลย
นี่
ห้า
อืม
นี่
อืม
ห้าศูนย์
กันเนี่ย
อืม
505
แต่พ่อเองพ่อก็คิดว่าถ้าเพิ่นว่าจั่งซี้มันก็น่าสิเป็น505เนาะ
505 ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ในนิมิตคำฝันเนาะพ่อให้แนวทางคำฝันเด้
ค่ะ ค่ะ
อืม
บ่แม่นว่าพ่อเองสิมาเดียวเลขเดียวเบอร์พ่อก็บ่ทันฮู้เพราะว่าท่านปู่ขาวท่านเข้าไปนิมิตคำฝันจังซั่น ที่นี่มื้อคืน มีลุงผู้หนึ่ง เราออกมานอนอยู่เนี่ยนอนเล่นอยู่ในหลวงตาเรานอน พักหนึ่งเราหลับไป เราว่ามีคนผ้าแดงมัดหัวออกมา มาโจมเราลุกขึ้น ลูกๆมานอนหยังอยู่นี่มึงไปหาซื้อเลขเลย00 มื้อคืนเลขลาวมันออก
อุ้ย โอ้
00เรา
อืม
เสียดาย
ถือกันแซว
โอ้โห
อืม
ที่นี่มาอีกมื้อคืนนี่เราไปนอนอยู่บ้านเราคนอยู่อำเภอโพธิ์ศรีเรามาหาเล่นเนาะ
ค่ะ
เรามาพักน้ำเสียวเรา บ้านนี่คนนุ่งโจงกับเบนผ้าแดงมัดหัวเข้าไปหาเรา เอ้ยเป็นเสี่ยวกันบ่ว่าซั่นเราว่าบ่เป็นดอกผีกับคนสิไปเป็นเสี่ยวกันได้ยังไง
อืม
ถ้าบ่เป็นมึงกะ ไอ้นั่นบอกเลขกูเนี่ยตี เลขไปถามน้ำจานแมวเด้อให้จานแมวแล้วมันว่า
อืม
มื้อเช้าเราลุกขึ้นมาพ่อยังบ่ทันล้างหน้าเราว่าอาจารย์แมว โอ้ฝันว่าเขาให้มาเบิ่งเลขนำเนี่ยเขาว่าเขาเขียนให้แล้วแต่ว่ามื้อคืนพ่อก็นิมิตคำฝันว่าเพิ่นไปเขียนให้คืออีหลี
เลขเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
แต่มื้อคืนนี่เพิ่นบอกว่า ถ้าหาบ่มา มันก็ต้องเป็น4มา405
ครับ
มั่นใจ
405
เพิ่นว่ามั่นใจ
อันนี้เลขที่ว่าเขียนไว้ใช่ไหมคะ
เออ ที่เพิ่นเขียนให้เลยเมื่อคืน
ค่ะ แล้วก็ยกนิ้วให้ด้วย ค่ะ
แต่เลขสามตัวนั่น เพิ่นเปิดชุดขาวเพิ่นออก เพิ่นให้พ่อเบิ่งในท้องเพิ่น
ค่ะ
แต่บัดนี้มันก็แล่นคือเครื่องเขาเติมน้ำมันน่ะ
อ๋อ มันไหลเป็นตัวเลข
เออ ไหล มันไหล ทีนี้มันไหลเร็ว พ่อนั่นวาง มันลุกขึ้นมาง่วงนอนเนาะ คล้ายๆ กับเฮายังสะลึมสะลือนะ
ครับ
พ่อแนมบ่ชัด เพิ่นก็บอกว่า เออ ถ้าบ่ชัดก็บ่เป็นหยัง อีกจักสองสามคืนยังสิมาบอกใหม่ พ่อก็เลยบ่ฮู้อันสิบอกไป น่าแต่ตอนนั้นคือสิเป็นเลขบนแล้วล่ะ เออ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ เพิ่นบอกว่าถ้าหมู่พวกมึงน่ะ ลูกเต้าเหล่าหลานงวดเนี่ย ถ้าหนีจากนี่ไป เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้กินนี่ แต่ว่ารอเบิ่งมื้อเพิ่นสิทำพิธี เพิ่นสิว่าจั่งใด เออ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์จะไปทำพิธีที่ช่างจรวดวันไหนคะ
ก็เพิ่นต้องถามหมู่เพิ่นนี่ พ่อบ่ฮู้เด้ เพราะว่าเพิ่นโทรประสานกัน เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นประสานกันกับคนสุรินทร์แหม
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าคันตกลงคุยกันได้กับช่างจรวด เพิ่นสิโทรมาบอก แต่ก็ยังบ่ทันเห็นเพิ่นโทร เด้อ
ค่ะ
ก็ถ้ารอเบิ่งเอา พ่อก็ยังบ่ทันฮู้คือกัน
ก็ถือว่าปู่นี่ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ตลอดได้เข้าฝัน
ครับ
บอกตลอดเนาะ
ได้
ตอนนี้ได้ไปบอกเสี่ยหรือยังคะ
ปู่ก็คิดว่ามันบ่มีหม่องใดที่แม่นส่ำปู่ขาวดอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นท่านให้มาเทิงหมดนี่มันสิห้างวดซ้อนแล้วเด้ แต่งวดแรกเขาบ่ปิด เขาบ่ให้คนฮู้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มันมางวดที่สามที่สี่มาเนี่ย มันปิดบ่อยู่แล้ว มันดังแฮง เออ
ค่ะ
ครับ ครับ
เออ ก็จั่งค่อยมาเบิ่งกันเอา
ค่อยมาเบิ่ง
ที่พ่อเว้าไปนี่คือพ่อบ่ได้ยกเลขใด เว้าตามนิมิตปู่เพิ่นเข้าไปหา
ค่ะ ก็ถือว่าปู่ก็ให้อยู่ แต่ว่าเลขมันกลับเนาะ มันมาตัดข้างหน้า
ก็โพนพลิกนั่นแหละ
ปู่เพิ่นก็บอกว่าโพนสิพลิก
โค้งสุดท้าย
เออ แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
มันก็
เอานี่
เลขมันกลับไง โพนพลิก
อีกอย่างหนึ่งดีไอ้สามตัวบนเนี่ย เพิ่นท่านก็บอกถืกอยู่เด้ เนี่ย ตอนเพิ่นเข้ามาแม่นบ่ ทำพิธี
503
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ ฮู้บ่ลูก เข้าใจบ่ โอ้ย มีแต่คนโง่แหล้วปู่เอ้ย มีแต่คนบ่ได้ร่ำได้เรียนหนังสือ อย่าสู่ให้เป็นปัญหาเถาะ ตั้งแต่เพิ่นเล่าสลับให้ได้นี่ เพิ่นก็สิว่ากันสิว่า 503ก็แม่น
อืม
เฮ็ดมาทางนี้ก็สิเพิ่นสิบอกให้เฮากลับแล้ววะ
ครับ
ซื้อกลับโตแล้ววะก็สิเป็น530น่ะ
ค่ะ
มันก็แค่นี้ เนาะ
ครับ
เออ มันก็ได้เขาว่าผู้เขามีดูโชคเขาก็เอาในหนีเลย เขาก็ไปถือสามตัวกันเที่ยวอย่างแถวนี้
อ่า
นะ
อืม ก็ถือว่าวัดดวงวัดใจ
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็แต่ว่าพวกไอ้ต่างจังหวัดนี่ก็ได้กันแน่อยู่ที่บันโทมาหาพ่อนี่ก็คือเขาได้โตพริกโพน
ค่ะ
อืม
เออพริกไอ้แปดนั่นล่ะ89
ค่ะ
เขาเอาเขาเก้าโอ้ไอ้หกนี่เขาพลิกขึ้นเป็นเก้า
86 89เนาะอืม อืม
ค่ะ
อืม
เออเพื่อว่าเพิ่นเขียนให้แต่เริ่มแรกเลยนะเพิ่นเขียนให้864
ครับ
964
อืม
นั่นล่ะเขาก็ซื้อพริกเอา
อืม วันนั้นมาเยอะมากอาจารย์
เขาดึงขึ้นล่างขึ้นบนหลายคนแน่นหมดเลยครับนี่
อืม
พุ่นแน่นเขาไปพุ่น
แล้วก็ทางแฉะด้วย โอ้โห
เออทางมันก็เล่นฝนตกแมน
คนนี่หลั่งไหลไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ
ที่จอดรถเนี่ยเป็นกิโลเลยเหมือนนั้น
แมนแมนแมน
เข้ามายากมาก อาจารย์วันนั้นถือว่าอาจารย์นี่เหนื่อยมาก
ฝนตกถ้าแม่นฝนบ่ตกนี่แฮงดาคนสิหลาย แต่ว่าถามว่าพ่อเขาลบเพิ่นบ่พ่อเขาลบแห้ง
ค่ะ
ปู่ขาวนี่เขาลบเพิ่นแห้งเพราะว่าก็สิเขาลบแห้งเพราะหยังคือ คนที่บ่เคยผ่านไปผ่านมาบ่เคยมาสักการะบูชาเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้ว่ามันเป็นจังใดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่นี่พวกเขามาขอลูกขอหยังเขากันมาได้หลายรายแล้ว
ค่ะ
เขาสิไปทำหน้าที่การงานนี้หยังเขาก็มาเว้ามาบนขอเล่ามันก็สำเร็จ
ค่ะ
สำเร็จมาสู่รายอยู่
ค่ะ
05แล้วก็เอาเงินแบงค์50ให้หนู4ใบ
อืม
4แบงค์ หนูคิดว่าคงจะเป็น4ก็4 50มันก็50อยู่นะเพิ่นว่า
50 กับ 50 ค่ะ
แต่ที่เพิ่นเขียนให้เพิ่นก็เขียนให้เขา
อันนี้งวดไหนคะอาจารย์
05 งวดจะถึงนี่
โอ้โห
แต่พ่อก็เลย
ไปนิมิตฝันไปบอก
พ่อเลย บ่พูดหยังตอบนะพ่อก็คิดว่าเอ้ย
ค่ะ
ปู่ไปให้เขาแล้วมันคือตรงกับ ไปนิมิตคำฝันพ่อแท้
คนที่ไหนนะปู่เมื่อกี้
อันสมุทรปราการ
ฝันว่าปู่ไปบอก
เออ
ค่ะ
คน นุ่งขาวถือขาวพายถุงย่ามเก่าๆไป เขาก็บอกว่าเขาเคารพนับถือ เขาคน ชอบทำบุญมีน้ำใจเขาว่า
ค่ะ
เขาจุดธูปบอกกล่าวระลึกหาปู่ขาวน่ะนะ
ค่ะ
พอดีก็ไปนิมิตฝันเขา
เขาโทรมานานได้ยังครับอาจารย์
โอ้เมื่อวาน
โทรเมื่อวาน
ตอน เย็นกว่านี้เราเขาว่าเขาเลิกจากงานนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เขาเคยมานี่ไหมคะอาจารย์
เขากระโดนงวดนี้แต่ว่าเขาเล่นเยอะนะคนเขาเล่นนัก เขาก็คิดว่าถ้าแม่นมันออกมาตรงๆนะเขาคิดว่าเขายังไงเขาก็ได้ไปซอยเฮ็ดซอยสร้างศาลปู่ให้ใหญ่เขาว่าซั่น
ค่ะ
เขายังไม่ทันเคยมา
ค่ะ ยังไม่เคยมา
เพียงแต่ได้เบิ่งในคลิปในหยังนี่แหละ
จ้ะ
ครับ
คือว่าโชคดีนะคะ
ครับก็พอดีเลยก็มาตรงกันกับเพิ่นไปนิมิตคำฝันพอดี
ขอให้ ออกมาตรงๆเลยที่ปู่ไปเข้าฝัน ค่ะตรงกับอาจารย์แมวเลย FC นะคะ50แล้วก็40ได้ไหมคะอาจารย์
มันตรงกัน ครับ ก็อาจจะเป็นได้เด้อ
ค่ะ ถ้าตัดเล่นสองตัว
เพราะว่าที่เพิ่นท่านเข้าไปนิมิตคำฝันพ่อนะท่านก็บอกว่า มันไม่บ่ได้หนีตัวเก่า
ตัวเก่าก็คือ0
มันอยู่จั่งซี้แล้วเลขเบอร์เนาะบางคน
ตัวเก่ามี 0มี 5
ลบหัวนำบ่ทันอยู่นี่นะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
คร
ที่เล่าความฝันค่ะสวัสดีค่ะ
ับผมสวัสดีเด้อเด้อที่เพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปู่นำดูแลเพิ่นนำปกปักรักษาดูแลเพิ่นให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
FC วันนี้ก็ถือว่าอาจารย์มาบอกเลขนิมิตฝันของอาจารย์ปู่ขาวให้โชคนะคะ ก็ถือว่าคนที่เขามีดวงนะคะ ถูกเขาเห็นเลขที่อาจารย์ได้ทำพิธีแล้วก็ชูนิ้วให้3ตัวเลยนะคะ FC แอดมาไม่ทัน แต่ว่าถ้าอาจารย์เข้าทรงอีก
เนี่ยเพราะว่าหมู่เพิ่นนี่มาบ่ทัน
แอดจะมาให้ทันนะคะ FC
มื้อนั้นเพิ่นทำพิธีนะ
ค่ะ มาไม่ทันจริงๆอาจารย์
เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดตั้งโดน เนี่ยอิหยังล่ะลูกเนี่ย อันนี้
ค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็ติดตามอาจารย์แมวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปทำพิธีที่ปู่องค์ดำของช่างจรวดด้วยนะคะ แต่ว่าวันไหนยังไม่ทราบ เดี๋ยวได้ติดตามอาจารย์ต่อนะคะ วันนี้ก็ มากราบปู่ขาวแล้วก็ มาหาอาจารย์นะคะ มาเผยเลขฝันต่องวดแล้วนะ FC ได้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปเสี่ยงฝันจับลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบ อาจารย์ถือว่างวดนี้มีศูนย์เนาะ มาอีก
มี
มีศูนย์มาอีก
ครับมี
มีแน่นอน
ถ้าใบปู่ท่านเข้าไปหาพ่อถ้าเล่าไปลงถึงขั้นว่า ได้ ตีกันซ้ำ ที่แรกมันได้มีดไปสองดวงมันสิไปฟันพ่อเนาะ เพิ่นก้มเอามีดพ่อก็ได้จังหวะตบ เล่าอยู่พอดีตื่นตอนเช้ามาพ่อก็ได้เอาดอกไม้ธูปเทียนออกมาน่ะมาคารวะเพิ่น
มาคารวะค่ะ
ว่าผู้ขาได้ เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่ารุนแรงไปก็มาขอโทษขออโหสิเพิ่นแล้วล่ะ
ค่ะ นะคะ FC เดี๋ยวรอติดตามต่อเนาะ เพราะว่าต่องวดแบบนี้ อาจารย์ท่านไม่เคยฟันเลขนะ FC แต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ FC
แนวทาง
ถือว่าต่องวดนะคะ อาจารย์แมวยังให้ FC คนมีฝันนะคะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ